สวัสดีค่ะ มื้อนี้ นี่จ้า เราสิมาเฮ็ดแกงเห็ดค่ะ อันนี้เป็นเห็ดถุงเนาะที่เราต้มใส่ ใส่ช่องฟรีซไว้แล้วเราออกมาละลายน้ำแข็งเรียบร้อยแล้วจ้า มีเห็ดระโงก เห็ดไค เห็ดกอ มีเห็ดดำบ้างนิดหน่อยนะคะ ก็คือเป็นเห็ดป่าของบ้านเรานี่ล่ะ ที่ ที่ตอนมันมีหลายหลายแล้วเรากินบ่ทันแล้วเราต้มใส่ช่องฟรีซไว้เด้อค่ะ บาดนี้ อั่น วัตถุดิบของเรามื้อนี้เนาะค่ะ ก็สิมี อันนี้เป็นหัวสิงไคเด้อค่ะ สองหัว หัวสิงไคหรือตะไคร้นะคะ เครื่องก็สิมีพริกค่ะ อันนี้เป็นพริกบ้าน อั่น พริกซันเนาะ เพิ่นเอิ้นพริกซันหรือพริกเครือค่ะ ความเผ็ดตามมัก แต่ว่าอย่าใส่เผ็ดหลายมันสิแฮดเนาะค่ะ แล้วก็มีกระเทียม แล้วก็มีหัวหอม เดี๋ยวเราสิตำเด้อค่ะอันนี้ แล้วก็มีผักไส่ค่ะ ผักไส่นี่สิเฮ็ดให้มันออกขมแหน่เนาะค่ะ เป็นขมอ่ำหล่ำ ผักอีตู่ลาวจ้ะ หรือใบแมงลักเนาะ เราก็ใส่น้ำลงไปในหม้อหน่อยหนึ่งเด้อค่ะ ใส่น้ำพออุจุแล้วบาดนี้ เราก็ใส่เห็ด เห็ดที่เราแช่ช่องฟรีซแล้วก็เอามาละลายน้ำแข็งแล้วลงไปเลยค่ะ มื้อนี้สิแกงเห็ดใส่น้ำพออุจุเด้อค่ะ เราก็ใส่หัวสิงไคลงไปเลยเด้อจ้ะ หัวสิงไคใส่ลงไปเลย แล้วก็พริกกระเทียมเนาะค่ะ หอมแดงตำพอบุบๆ แล้วก็ใส่ลงไปเลย รอหม้อเดือดแล้วเราค่อยจั่งมาปรุงเด้อจ้ะเด้อ หม้อเริ่มเดือด มันมีฟองนิดหน่อยเราก็ช้อนฟองออกเด้อค่ะ ช้อนออก ก็เบาไฟลงหน่อยหนึ่ง เริ่มปรุงกันเลยเนาะจ้ะ เริ่มต้นเกลือค่ะ ใส่ไปจักหนึ่งช้อนชา แล้วแต่ผู้มักเด้อค่ะ ไผมักนัวเกลือ ไผมักนัวปลาแดกก็แล้วแต่เลยตามนั้น สิใส่เกลือหรือปลาแดกเน้นหนักก็ได้ แล้วก็ปลาแดกค่ะ ปลาแดกสักทัพพีหนึ่งให้ได้กลิ่นพอหอมหอม อันนี้เป็นผงชูรสแล้วแต่ผู้มักน้อยมักหลายจ้ะ มักหลายก็ใส่หลาย มักน้อยก็ใส่น้อย แล้วแต่ตามใจเลย ปรุงแล้วก็คนคนให้เข้าน้ำเข้าเนื้อ น้ำเห็ด น้ำหัวหอม น้ำกระเทียมออก มันก็หอม มันก็นัวใส่กันล่ะจ้ะ ยังบ่นัวนี่หมายถึงว่ามันยังบ่ทันได้เค็มเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ยังบ่ทันได้เค็มพอดี ยังขาดเค็มอยู่จักหน่อย เราก็เพิ่มความเค็มไป สิเพิ่มเกลือ น้ำปลา หรือปลาแดกก็ได้ แล้วแต่ผู้ใดมักเด้อจ้ะความเค็มนี่ เราก็สิใส่นี่ค่ะ ผักไส่หรือว่าผักมะระขี้นกนะคะ มาจานนี้เป็นใบ ใบแมงลักหรือว่าผักอีตูลาวเนาะค่ะ ใส่ไปเพิ่มความหอม นี่ คนๆลงพอให้ผักยุบเฮาก็ปิดไฟได้เลยจ้า นี่ค่ะ แกงเห็ดเนาะค่ะ เห็ดบ้านเฮา เห็ดป่าบ้านเฮามีเห็ดไข่ค่ะ นี่เห็ดไข่ อันนี้เห็ดดำ เห็ดละโงกไปใส่ละเห็ดละโงกยังแต่ เห็ดละโงกยังแต่กลาง เห็ด เห็ดเผิงก็มีค่ะ อันนี้เห็ดเผิง เห็ดละโงกก็มี โอเคเรียบร้อยงั้นขอปิดไฟก่อน ตักใส่ถ้วย ตักใส่ถ้วยไปกินข้าวกันเลย แกงเห็ดหม้อใหญ่ๆฮ้อนๆผักไส่นี่ก็สิเฮ็ดให้ขมอ่ำลำเป็นตาแซ่บเด้อค่ะพี่น้อง มันก็สิออกขมอ่ำลำนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว แกงเห็ดฮ้อนๆค่ะ แกงเห็ดป่าบ้านเฮา ควนฮวนๆซดน้ำฮ้อนๆยามมื้อเช้าจ้า ไก่ก็ขันอยู่ตลอดเวลาเลยเด้อค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้ไปกินข้าวก่อนจ้า ไปค่ะ ไปค่ะ